สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแหม่ม ค่ะแหม่มก็จะมาทำ โรลครีมนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ จะใช้แป้งมันนะคะ สิบกรัมค่ะ แป้งมันนะคะ ก็จะช่วยให้ขนมของเรานะคะ มีความเบานะคะ แป้งเค้กนะคะ เจ็ดสิบกรัมค่ะ แล้วก็ใช้ทั้งสองแป้งนี้นะคะ ร่อนนะคะ ผสมกันเนี่ยนะคะ ร่อนทั้งหมดนะคะ สามครั้งค่ะ ค่ะ ก็แยกไข่ก่อนนะคะ แยกไข่ขาวกับไข่แดง เนี่ยค่ะ ก็ทำแบบนี้ใช้เปลือกเอา ค่ะ ก็จะใช้ไข่ขาวนะคะ อยู่ที่สี่ฟองนะคะ แล้วก็จะใช้น้ำตาลนะคะ อยู่ที่ห้าสิบกรัมค่ะ จะแบ่งใส่สองครั้งนะคะ แล้วเราก็จะทำการตีเลยค่ะ พอตีมาได้ฟูสักประมาณนี้นะคะ แหม่มก็จะใส่น้ำตาลที่เหลือนะคะ ค่ะ แล้วก็จะตีไปจนกว่าจะตั้งยอดนะคะ นี่นะคะ โอเค แหม่มก็ตีเนี่ยค่ะ ตั้งยอดแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวไปตีไข่แดงกันค่ะ ค่ะ ก็จะใช้ไข่แดงนะคะ ของไข่ไก่ค่ะ ทั้งหมดห้าฟองนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ แบ่งใส่สองครั้งเหมือนกันนะคะ ค่ะ พอสีเริ่มอ่อนนะคะ แหม่มก็จะใส่นมเข้าไปนะคะ นมห้าสิบซีซีค่ะ เป็นนมวัวรสจืดนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลที่เหลือลงไปเลย แล้วก็ตีต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะใส่มายองเนสนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ใส่น้ำผึ้งนะคะ สิบกรัมค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะมาตีอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ มันก็นี่ค่ะ ตีมานะคะ จนเนี่ยค่ะ ไข่แดงนะคะ สีอ่อนลงนะคะ ออกเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แป้งนะคะ ที่เราร่อนกันนะคะ เมื่อกี้นี้เราร่อนไปสองครั้งแล้วใช่ไหมคะ ครั้งที่สามก็จะร่อนลงไปในนี้เลยนะคะ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ค่อยๆเอาไข่ขาวที่เราตีนะคะ ค่อยๆเอาผสมลงไปนะคะ โอเคค่ะแหม่มก็ค่อยๆผสมแบบเบามือนะคะ ค่อยๆผสมแบบเบามือ โอเคได้แล้ว อ่ะแหม่มก็จะเทใส่ถาดนะคะ แล้วนี่ก็รองด้วย กระดาษก่อน แล้วก็ใส่ถาดนะคะ เกลี่ยประมาณให้เท่ากันนะคะ แล้วก็เคาะสักสามทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาไปอบกันค่ะ แล้วก็ตั้งอบนะคะ ก็ ใส่ชั้นสอง เออ ใส่ชั้นนั้นแหละ ระวังร้อนนะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาถ้วยนะคะ ใส่น้ำ นะคะ ใส่ไป โอเค แล้วก็อบนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เก้า นาทีค่ะ นี่ค่ะ พอเราอบมาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าเปียกนะคะ คลุมเขาทิ้งไว้นะคะ เพราะว่ากันไม่ให้หน้าเขาแห้งนะคะ คลุมไว้ คลุมไว้อย่าให้โดนหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดนหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าจะไม่สวยนะคะ วิปครีมที่ทำจากนมวัวนะคะ ก็จะใส่อยู่ที่ สองร้อยสิบ ซีซีนะคะ ก็จะใส่วิปครีมที่ทำจากพืชนะคะ หกสิบ ซีซีค่ะ ใส่ลงไป ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ หก ช้อนชาค่ะ แล้วก็นมนะคะ สามสิบ นะคะ ซีซีค่ะ ใส่เข้าไป ที่จะตีนะคะ ก็เอาน้ำแข็งนะคะ ใส่ในน้ำด้วยนะคะ รองก้นแล้วเราก็จะตีนะคะ อะไรจ้าหนวจางนู่นค่ะ นี่มาซนอยู่นี่ละ <laughs> พอเราตีได้มาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะใส่นมข้นหวานไปเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ สามสี่ หยดแค่นี้เองค่ะ จะช่วยเพิ่มความหอมมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะตีต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เริ่มตั้งยอดแล้ว อืม เอาผ้าคลุมออก ไอ้ผ้าคลุมที่เปียกๆอยู่อะค่ะ อย่าให้โดนหน้าขนมนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย โอ้ย แหม่มก็ ทำกินเองบ้านๆนะคะ ไม่ค่อยจะได้มีอุปกรณ์อะไรสักเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวให้ดูความนุ่มค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ทำยังไงให้รู้ว่านุ่ม จิ้มเหรอ อ่ะนี่ นี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ให้รู้ว่านุ่ม <laughs> แหม่มก็จะมากลับหน้าขนมนะคะ อันนี้กลับ ก็เอานี้ทับก่อน แล้วก็พลิก พลิกกลับด้าน ก็ค่อยๆลอก ค่อยๆลอก นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ วิปปิ้งครีมของเรานะคะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาจะแบบกำลังดีนะคะ ก็สามารถเอาไป เอ่อ ใช้แต่งขนมอะไรก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะทาบนแพนเค้กก็ได้นะคะ แพนเค้ก บีบใส่ไอศครีมอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วิปครีมนะคะ ก็จะใส่เลย อืม พอแล้วก็ม้วนปึ๊บ โอเค ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ตั้งใจเย็นๆสิคะ ใจเย็นๆนะ จ้าจ้า โอ้โห นี่แม่ตักให้ดูว่ามันนุ่ม เห็นไหม จ้า ยัง ว้า ดูโนอาจัง โนอาจังจะกินแล้ว ว้ายว้ายกินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูความนุ่มกันนะคะ นี่ เป็นไง ทำแบบนี้ยังนุ่มเลย <laughs> นี่ค่ะ เราแช่ อันนี้แหม่มทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ อืม แป้งมันนะคะ จะช่วยทำให้นุ่มค่ะ มายองเนสก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้นุ่มนะคะ อืม แป้งมันนี่แหละ จะทำให้ขนมนะคะ เบานะคะ อืม อร่อยมาก อืมครีมเยอะๆเลยค่ะ โนจังทำอะไรคะ หืม โนจังกินน้ำกับพี่วังวังเหรอลูก เออให้พี่วังวังกินน้ำโอ้กินน้ำลูกพรุนกันโอ้โหพี่วังวังก็ โอ้โหอร่อยเลยเนาะ โนจังอร่อยไหม โนจังเอาขวดโค้กไม่ใช่สิกระป๋องโค้กของแม่มาจุ่มมันนี้เหรอลูกหนูจุ่มนี้ก่อนเหรอคะ กินให้แม่ดูหน่อยเออจุ่มแล้วก็ดูด เออเฮ้ย วังวังพี่วังวังอิ่มเลยนอนหงายเลยอะ หืม ป้าป๋ายังไม่กลับค่ะเดี๋ยวป้าป๋ากลับนะโอ้โห ดูดูดูทำ ดูดูดูทำ ดูดูดูทำ